สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผม Q TAYMEE ครับ และที่อยู่ในมือผมนี้คือ iPad Air Gen 6 นะครับ หรือว่าที่เขาใช้ชิป M2 นั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ มีน้ำหนักที่เบาใช้งานได้ง่ายนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมารีวิวเจ้า iPad Air M2 ตัวนี้นะครับ แต่ว่าจะมาบอกว่าตอนนี้ใช้งานเจ้าตัวนี้อยู่ แต่ว่าผมใช้เคสอะไร ซึ่งผมไปเจอมาแล้วมันน่าสนใจมากๆนะครับ เรียกว่าครอบคลุมเลยในเรื่องของการปกป้องตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานที่หลากหลายด้วยครับ ไปชมกัน
และนี่เป็นเคสจาก ESR ครับ รุ่น Shift Series Magnetic Case สำหรับ iPad Air 11 นิ้ว 2024 นะครับ หรือ iPad Air Gen 6 นั่นเอง ซึ่งผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วมันก็ดีครับ เอามาแชร์กันต่อนะครับ ซึ่งเจ้าเคสเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือวัสดุของเคสเนี่ยดูเป็นแบบหนังเลยนะครับ แข็งแรงทนทานแล้วก็สวยเรียบหรูดี เมื่อเปิดเคสออกมาก็จะเห็นว่ามันมีช่องที่สามารถใส่ตัวเครื่อง iPad ได้นะครับ แต่เราสามารถดึงมันออกมาได้นะครับ อันนี้คือเจ๋งมากๆเลย คือสามารถแยกส่วนกันออกมาได้นะครับ มันเจ๋งตรงไหน มันเจ๋งตรงที่ว่าเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใส่แค่เคสตัวนี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องพกตัวนอกไปนะครับ หรือว่าจะพกตัวนอกไปด้วยก็ได้นะครับ และตัวเคสแยกเดี่ยวมาเนี่ยก็เรียกว่าทำมาได้ดีมากๆ texture ต่างๆ ก็ดูหรูหรานะครับ แล้วก็ตรงบริเวณกล้องของ iPad เนี่ยก็มีที่ปกป้องด้วยก็คือตัวเลนส์เนี่ยมันจะไม่เกินตรงช่องออกมานะครับ จริงๆ แค่ใส่เคสอันนี้ก็เรียกว่าดูดีมากแล้วนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้เคสตัวนอกนะครับ ก็พกแค่เนี้ยเดินในบ้านได้เลยสบายๆนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมโดยรอบเคสเนี่ยเขาก็มีที่กันเรื่องของการกระแทกไว้เรียบร้อยตามขอบมุมนะครับ มีที่กดเพิ่มเสียงลดเสียงมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้างๆปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยก็จะเป็นช่องอยู่อย่างที่เห็นก็คือใส่ Apple Pencil ได้ครับ ช่องลำโพงเองก็มีเว้นไว้ให้นะครับ รวมไปถึงปุ่มเปิดปิดเครื่องที่เป็นที่สแกนนิ้วก็เว้นไว้ให้ด้วยครับ แล้วก็ช่องลำโพงอีกฝั่งนึงรวมไปถึง USB-C ก็เว้นไว้ให้เรียบร้อย แล้วเคสตัวในใช้งานกับเคสตัวนอกยังไงนะครับ ก็คือเราสามารถติดไปเลยเป็น magnet นะครับ หรือว่าแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ติดเข้าไปแล้วก็สามารถปิดฝา cover เนี่ยเพื่อเรียกว่าป้องกันรอบด้านได้เลยรวมไปถึงหน้าจอด้วย และเจ้าตัว magnet หรือว่าแม่เหล็กเนี่ยก็ทำมาอย่างดีเลยนะครับ เรียกว่าดูดแน่นแล้วก็ไม่หลุดง่ายๆเลยนะครับ บริเวณด้านหลังของเคสนะครับจะเห็นแถบดำๆเข้มๆอยู่นะครับ อันนั้นคือที่เสียบ Apple Pencil นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าออกแบบมาให้เราได้ใช้งานกับ Apple Pencil แล้วก็มีที่เก็บเรียบร้อยเลย ส่วนเคสด้านหน้าที่ cover จอเนี่ยก็จะเห็นมีเส้นอะไร 6 เส้นแปลกๆอยู่ด้านหน้านะครับ มาดูวิธีการใช้งานกัน วิธีใช้งานก็คือเปิดฝา cover ออกมานะครับ หลังจากนั้นพับไปด้านหลังเลยครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังของเคสครับ ช่วงล่างสามารถกางออกมาได้ครับ ซึ่งตัวที่กางออกมาเนี่ยก็คือที่สำหรับตั้งเคส iPad ของคุณหน้าจอให้มัน ตั้งขึ้นมาให้เราดูง่ายๆนั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกได้นั่นเองไอ้6เส้นเนี่ยก็คือ 6 ระดับครับที่สามารถไปคั่นได้นะครับ ไม่ได้คั่นอย่างเดียวนะ เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ ก็คือตอนคั่นปุ๊บมันดูดปึ๊กติดเลยแน่นเลย แข็งแรงมั่นคงครับ แค่นี้ก็ทำให้เราใช้งานบนโต๊ะได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ปรับระดับได้เนาะ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ บริเวณด้านบนสามารถกางออกมาได้เช่นเดียวกันไว้ตั้ง iPad ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นอีก 3 องศาด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับใครที่เหมือนว่าเอาไว้วางบนตักเล่น มีการพิมพ์ มีการอะไรแบบนี้นะครับ ไว้บนตักก็จะก้มลงมามองเห็นองศานี้พอดีเลย นั่นก็หมายความว่าเคสรุ่นนี้เนี่ยทำให้เราสามารถกางองศาจอได้ถึง 9 แบบด้วยกันเลย ยังไม่หมดนะครับ นอกจากจะใช้แนวนอนได้แล้ว สามารถติดแนวตั้งได้ด้วยนะครับ โอ้โห เรียกว่าไม่ธรรมดาครับ ออปชันเยอะจริงๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้งานแนวนอนเสมอไปเนาะ บางทีเราก็ใช้ในการแบบอ่านอีบุ๊กหรืออะไรเป็นแนวตั้งเนี่ยก็สามารถใช้ได้ครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีความสามารถ Raise Screen View ครับ คือสามารถติดจอให้ยกสูงขึ้นไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าเพิ่มองศาในการดูให้เราไม่ปวดคอนะครับ เพราะว่าเราตั้งจอสูงขึ้นนั่นเอง เวลาเราดูพวก Netflix นะครับ ดู YouTube อะไรเนี่ย มันก็จะสบายคอเรามากขึ้น เพราะเราไม่ต้องก้มเยอะครับ อันนี้ก็เรียกว่าถูกใจคิวมากๆเลย ก็เรียกว่าเป็นเคสที่ครบจบทุกด้านจริงๆนะครับ ตั้งแต่การป้องกันรอบเครื่องนะครับ ไปจนถึงการใช้งานที่สามารถแยกส่วนใช้งานได้ หรือว่าจะตั้งได้หลากหลายรูปแบบการใช้งานเลย มาที่ราคาของเขาดีกว่านะครับ กับเคสจาก ESR ครับ รุ่น Shift Magnetic ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,290 บาทครับ ถ้าถามผมนะครับ ผมก็ว่าราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าเรียกว่าครบจบทีเดียวนะครับ ก็คือใช้กันไปยาวๆเลย เพราะว่า iPad Air เนี่ยเครื่องหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ จะป้องกันทั้งทีก็ป้องกันยาวๆ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย ก็แนะนำเคสตัวนี้เลย
ใครที่กำลังมองหาเคสนะครับให้กับ iPad ของคุณครับก็แนะนำเลยนะฮะสำหรับเคสของ Vgadz นะครับจริงๆมีหลายรุ่นนะครับแต่ว่าผมเลือกใช้รุ่นนี้เพราะว่ารู้สึกชอบในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนั่นเองนะครับและรุ่นที่ผมใช้ก็คืออันนี้เลยนะครับเป็นรุ่น ESR ครับเป็น Shift Series Magnetic Case นะครับใครที่สนใจก็สามารถ กดลิงก์เพิ่มเติมได้เลยทางแคปชั่นที่ผมทิ้งไว้นะครับคลิปนี้แนะนำกันกับเคส iPad นะครับแต่ว่าตัว iPad เนี่ย Air เนาะ Gen 6 จะได้รีวิวไหมก็ลองติดตามที่ช่องได้ละกันนะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวรีวิวให้นะครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันแล้วเจอผม Q TAYMEE ใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ